สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ ว้าว นะฮะ ที่นั่งเล่นหรือเปล่า โอ้ ตรงนี้คือนะฮะ มีที่คนออกกำลังกายด้วยนะครับ วิ่งออกกำลังกาย โอ้ สวนสาธารณะเนาะ นะครับ ร่มรื่นดีมาก มีสายรุ้งด้วยนะ FC มีสายรุ้งด้วยนะครับ ว้าวนะ ว้าว ให้เห็นเลย สายรุ้งนะฮะ เห็นไหมนะครับ เจ็ดสีนะ ก็จะกินน้ำตรงนี้นะฮะ รุ้งกินน้ำนะครับ ที่นี่เลยนะครับ เห็นไหม FC เห็นอย่างกับที่ผมเห็นไหม เป็นบ่อน้ำนะครับ กว้างมาก มีฟ้าแฟบหรือเปล่า ก็จะมีคนมาออกกำลังกาย มาวิ่งออกกำลังกายเยอะมากนะฮะ FC ที่นั่งเล่นอะไรต่างๆ เพื่อสุขภาพเนาะ นะฮะ ก็จะเป็นสะพานเดินนะฮะ อ้อม ลมเย็นมากนะครับ เราก็มาเจอพี่เสืออยู่ตรงนี้นะฮะ FC อ้าว <laughs> นะฮะ กว้างขวางนะฮะ สุดลูกหูลูกตามาก ข้างล่างนะครับ มีนกพิราบส่งข่าวมานะครับ นี่ฮะ เจ้านกพิราบนะ มันจะบินหนีไปแล้วนะฮะ มีปลาไหม FC สายรุ้งหายไปแล้วนะฮะ เอา ไม่ไลฟ์สดแล้วพี่เสือ
กำลังจะ
ยายสมอนี่
ดีเนาะ
ยายสมอนี่เปลี่ยนชุดมา <laughs> ติ๊กต็อกหรือเปล่า
แม่น มาเต้นอยู่แถวนี้ละ
ตึงตึงตึง ตึงตึง นี่สวนอะไรนะ
สระพังทอง
สระพังทอง นะฮะ
สระพังทอง
สระพังทอง
นะ
กับตำนาน
กับตำนานอะไรครับ
กับตำนานหลายร้อยปี
หลายร้อยปี
ใช่ค่ะ นี่สระนี้ก็ขุดมาหลายร้อยปีแล้วนะ
ในสระนี้มีปลาไหมพี่เสือ มีปลาไหมในสระเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถึงสกลนครแล้วก็มาเดินเล่นที่สระพังทองกันจ้า มาดูทิวทัศน์ มาดูทัศนียภาพตอนเย็นๆ
ร่มรื่นนะฮะ
เพลงมาจากไหน อ๋อ เขาเพลงเขาเต้นตอนเย็น
ได้ไหม
ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูแดงค่อยๆ ลบ อัพไปก่อน
ก็ไม่ได้ยินเสียงดังขนาดนั้นนะ
เราเต้นออกกำลังกายที่วัดอยู่แล้ว
ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันเป็นเพลงโบราณ
มาแล้ว เพลงมาแล้ว FC ก็จะเต้นแอโรบิกตรงนี้นะฮะ
อันนี้ก็ข้างๆ นี่ก็เป็นวัดใช่ไหม
อ้าว ยาย ป้า เต้นแอโรบิกกับเขา
อยากเต้นอยู่
เออ
ต้องเอาชุดกีฬามาเนาะ
นะฮะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไป ทุกท่านนะ มาเยือน ไม่ใช่มาอยู่ มาอยู่ ไม่ใช่มาอยู่ เดี๋ยวมาเดินเล่นแล้วกันนะฮะ อยู่ที่สระพังทอง จังหวัดสกลนคร
ก็มีเพลงด้วยนะฮะ FC นะครับ
เป็นตำนานนะที่อยู่กับจังหวัดสกลนครมานับหลายร้อยปี
เป็นตำนานนะครับ
เลยนะ เดี๋ยวรายละเอียดนั้นเดี๋ยวพี่เสือจะเล่าให้ฟัง
ยายสมรเปลี่ยนชุดอีกแล้วนะครับ
ออกกำลังกาย
เป็นชุดที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ
ที่มาของตำนานหลายร้อยปี สระพังทอง อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วนะ กดไลค์ ก็รับชมโฆษณาให้กับเสือ
เพลงสกล เพลงของไอ้ดอกฟ้า เพชรภูไทยก็มี เพราะ
อะไรข้างหลัง
ดูน้ำกันไปก่อนนะ ดูน้ำ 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 ดูฟ้า
โอ้โห ทุกคนดูนะ เห็นไหมนะ
สระพังทอง
สวย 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 เอามุมไหนดีเนาะ มุมไหนสวย
สาวสวยนะ FC
โอ้โห ดูมุมนี้ ดู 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 ป๊าด มุมนี้อย่างแจ่มเลยนะผม
อย่างแจ่มเลยใช่ไหม
มุมนี้นะ เหมือนอยู่ยุโรปเลยนะ
ยุโรปเลย
เหมือนอยู่ออสเตรียนะ
ออสเตรียนะ
แจ่มแจ๋ว
แจ่ม แจ่ม แจ๋ว
แด่แด่แด่ ตอนนี้รู้สึกจะได้ยินเสียงเพลงนะที่ดังมาจาก
เพลง
กิจกรรมนะฮะ
นะฮะ
เป็นการเต้นแอโรบิกยามเย็นนะครับ
ครับผม
เจ้าสามารถเดินลงไปข้างล่างนี้ได้ทุกคนเห็นไหม น้ำเยอะมากนะครับ ได้ยินเสียงเพลง
โอเคฮะ ก็อัปเดตนะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนนะฮะ สถานที่อยู่ที่ไหนนะฮะ FC นะครับ พวกเราก็รอนะครับ รอที่จะมีดนตรีนะครับ การละเล่นนะฮะ ของวันนี้นะครับ มีวันอาสาฬหบูชานะครับ คิดดีทำดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ถ้าเราคิดดีทำดีแล้ว อะไรก็จะดีหมดนะฮะ FC สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ แมงทับพลู Channel ครับ ขอบคุณมากครับผม
ไม่ลง